สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำคลิป relationship นะคะระหว่างคุณและเขาเนาะ ก็มาดูกันว่าเป็นพลังงานของคุณไหมนะคะนกจะแบ่งไพ่เป็น ตัดไพ่เป็นครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ เปิดฝั่งคุณและเขานะคะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงความรู้สึกของเขานะคะเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงนะคะ เสียงดีขึ้นนะแต่ว่า นั่นแหละก็ ยังไม่ได้ดีทั้งหมดนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งให้กันมานะคะในคอมเมนต์นะน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณจริงๆนะคะจากใจมา เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากฝั่งคุณก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆของเรานะ ความรักครั้งนี้นะคะบอกเลยว่า ทำให้คุณรู้สึก ใจฟูรู้สึกแบบ in love มากๆนะคะ เขาน่าจะชนะใจคุณได้อะ เขาแบบ ยังไงเดีย ทำให้คุณรู้สึกแบบล่องลอยนะคะ ล่องลอยในที่นี้ก็คืออาจจะใจลอยหาเขาอะไรอย่างนี้นะ เวลาที่คุณนึกถึงเขาแล้วคุณก็ ยิ้มได้นะคะเป็นอะไรแบบนั้นเนาะส่วนตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแบบนิ่งเนาะ นิ่งดูแบบเก็บอาการนะคะมาดเยอะเหมือนกันนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ดูแบบจริงจังกับงานกับทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แสดงออกกับคุณน้อยมากๆนะ แสดงออกกับคุณน้อยนะคะเขาอาจจะไม่ได้ พูดความรู้สึกหรือว่าแสดงออกความรู้สึกของเขาอะเท่าคุณนะเป็นประมาณนั้นเนาะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาน่าจะเป็น เขาน่าจะเคยหายไปจากคุณอะ มีช่วงเวลาที่หายไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะบางคนก็6เดือนบางคนก็3เดือนหรือว่า1ปีนะคะที่เราเห็นเนาะหรือว่ามันมีช่วงที่คุณและเขาเนี่ย ต้องแบบห่างกันไปแล้วก็วนกลับมาเจอกันอีกอะไรแบบนี้นะคะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ เขาคิดว่าคุณเป็นพรหมลิขิตของเขาได้ด้วยนะคะคนคนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเสียใจกับความรักอีกแล้วนะคะ คุณอยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนคนนี้ เขาก็เป็นคนที่แบบว่า ดูจริงจังนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะไปทุ่มเทในเรื่องของงาน จริงจังกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักคุณคิดว่าเขาคงไม่ค่อยที่จะแบบให้ความสำคัญเท่าไหร่อ่ะไม่เท่าคุณอะนะ คุณจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ คุณมั่นคงกับคนคนนี้มากๆนะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบ มีสิทธิ์เลือก นะคะ เพื่อนๆของเรามีสิทธิ์เลือกมากๆ แต่คุณมั่นคงกับเขานะ คุณมั่นคงกับเขามากๆ แล้วคุณก็เหมือนแบบ ให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติเขาเนาะ ส่วนตัวเขาอะ เขาคิดว่า เขาเจอคนที่เขาแบบ วาดฝันเอาไว้นะคะ เขาอาจจะเคยแบบ ชอบคนหน้าตาแบบนี้ บุคลิกแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอคุณอะ เหมือนใช่เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ เนาะ คุณน่าจะมีบุคลิกของคนที่ดูแบบ เซ็กซี่ เนาะ เซ็กซี่แล้วก็ ดู XX หน่อยอะ คือแบบเราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวโป๊เนาะ คือแบบว่า คือ มันออกมาอย่างนั้นอะ คือเราดูเซ็กซี่มากอะไรเงี้ย เขาก็แบบ ชอบนะคะ คุณคือตรงมากเลยนะคะ ตรงใจเขาอะไรเงี้ยเนาะ คุณมีความสุขมากนะคะ คุณอยากที่จะแบบ สมหวังกับคนคนนี้ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก มีความสดใสขึ้นมาอีกนะคะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่น่ารักสดใส ในตัวเองอยู่แล้วอะ แล้วคนคนนี้เข้ามาอีกก็ทำให้ โอ้โห โลกใบนี้คือแบบสดใสขึ้นมาอีกแบบ หลายๆเท่าเลยนะคะ เป็น10เท่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองอะค่ะ ตัวเขาเองก็ เป็นคนที่แบบอยู่ในจุดที่เลือกได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เนาะ มีเสน่ห์มากๆ เขาเหมือนกับ เขาก็ยังไม่ได้เลือกใครหรือเปล่านะคะ ยังไม่ได้เลือกใคร หมายถึงว่าคนที่เข้ามาชอบเขาอะ เขาก็ไม่ได้เลือกใครณเวลานี้นะคะ เนาะ เขาทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจค่ะ คนคนนี้ เขาทำให้คุณแบบ อยากเลิกโสด คือ คุณน่าจะโสดมานาน หรือคุณแบบเก็บตัวไม่อยากที่จะเปิดใจมานาน แต่เขาทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะเปิดใจนะคะ นกว่าคนคนนี้ เคยมีบาดแผลในอดีตนะ 10 ดาบ จริงๆเขาน่าจะแบบว่าเคยเจ็บใน อดีตมานะคะ เคยมีบาดแผลในใจมานะคะ แต่เขาทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรนะคะ เขาทำเหมือนกับ ตัวเขาเองโอเค ปกติอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีบาดแผลในใจแต่จริงๆอ่ะ ตัวเขาเองนกมองว่าภายใต้การเป็น King of Swords เนี่ย นกมองว่าเขาปกป้อง ตัวเองมากๆนะ คือเขาไม่อยากที่จะแบบ เสียใจผิดหวังเหมือนกันนะ คนคนนี้นะ เนี่ยไพ่10ดาบนะคะ คุณพร้อมที่จะ เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่ามันจะดูไม่ง่ายเนาะ ดูไม่ง่าย ดูเหมือนมันก็ ความรักของคุณอ่ะ มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นนะคะ คุณรู้นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกัน หรือว่าอยู่ห่างไกลกันอ่ะ หรือคุณไม่เคยเดินทางไกล หรือคุณรู้สึกแบบ เราอยู่ไกลกันเนาะ จะเป็นไปได้ไหม ความสัมพันธ์นี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพร้อมที่จะไปกับเขานะคะ ตัวเขาเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่ เขาเหมือนเหนื่อยนะคะ เหนื่อยอยากพัก อารมณ์อยากพัก พักกายพักใจอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ตัวเขาเนาะ เดี๋ยวขอเปิดนะคะ อ๋อ ในเรื่องของความรัก เขาเหนื่อยกับความรักมาเยอะนะคะ แต่คุณแทบจะดูเขาไม่ออกเลยก็ได้นะว่า เขาเคยเจ็บปวดกับความรักมา เคยมีอดีตบาดแผลที่หนักๆมา เพราะว่าเขาทำเหมือนกับ ไม่เคยมี อดีตที่เจ็บปวดเลย คือคุณดูเขาไม่ออกเลยอะนะ เนี่ย คุณพร้อมที่จะแบบ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้มากๆเลยอะค่ะนะ มองว่าคุณน่าจะมีเรื่องของระยะทางระยะห่าง ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ คือต้องอยู่ไกลกันนะนกรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เนี่ย คุณชอบคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วผลที่มันผลลัพธ์อะมันจะเกิดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเป็นคนคิดเยอะเนาะ นกว่าเขาอะคิดเยอะนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ ถ้าจากหน้าไพ่เป็นคนที่แบบคิดเยอะในเรื่องของ อุ๊ย ขออภัยค่ะ โดนกล้องนะทุกคน คิดเยอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ คุณมั่นคงกับเขาจริงๆค่ะ มาอีกแล้วฝั่งเขาเป็น10ดาบเลยคือเขาไม่อยากที่จะเจ็บอีกแล้วจริงๆคือเขาน่าจะแบบ เคยมีบาดแผลในอดีตแล้วครั้งนี้เขาก็กังวลอีกนะคะเพราะว่าขึ้นมาอีกแล้วนะคะขึ้นมาอีกแล้วว่าเป็น10ดาบ เขาอะ กลัวนะคะกลัวความห่างไกลกลัวที่จะต้องผิดหวังกลัวความเจ็บปวด แต่ตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่แบบว่า อย่างที่บอกอะคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดมีความสุขกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่อยากที่จะแบบ กังวลมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ นกว่าเขาอะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะยิ่งเขารู้สึกกับคุณมากๆอะ หรือคุณให้ความสำคัญกับเขามากๆเขายิ่งกลัวเหมือนกันนะคะ กลัวที่จะสูญเสียกลัวที่จะเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ สิ่งที่คุณทำอะนกว่าคุณทำถูกแล้วนะที่คุณแบบว่า ทำตัวสบายๆไม่เร่งรัดเขาไม่ได้เร่งรัดคำตอบเขาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์คุณแฮปปี้คุณทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเบาอะค่ะมันเป็นอะไรที่ดีนะคะเพราะว่าเนี่ยเขาเป็น10ดาบเนาะ นกว่าเขาเป็นคนกังวลนะคิดเยอะนะคิดเยอะเขาอาจจะอยากที่จะมีความมั่นคงในชีวิตก่อนก็ได้นะคะอยากที่จะดูแลคุณให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะTower 9ไม้นะคะTower คืออะไรคะ นกว่าคุณก็เคยเจ็บหนักกับความรักมาเหมือนกันนะคะ นะคุณเจ็บหนักกับความรักมาคุณก็มีกำแพงเหมือนกันแต่คนคนนี้เปิดใจคุณได้อย่างที่นกบอกไปนะคะคนคนนี้สามารถที่จะแบบทลายกำแพงหัวใจของคุณได้นะคะ เขาก็เหมือนกันนะต่างคนต่างมีกำแพงแต่กำแพงของเขาจะสูงกว่าคุณอีกนะเขาเป็นคนที่แบบรักการท่องเที่ยวรักการเดินทางนะคะรักอิสระเขาอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของความรักมากนักนะคะที่ผ่านมา เขารู้สึกว่า ความรักเป็นอะไรที่ดูเสี่ยงคาดเดาไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้สำหรับเขาอะนะคะ คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆนะคะคนคนนี้ผูกพันมากจนรู้สึก บอกไม่ถูกอ่ะมันมีความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเป็นคนในอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยมีความผูกพันห่วงใยเขาเป็นห่วงเขานะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเขาเสมอนะ เนี่ยหลังจากที่ไม่ได้คิดอะไรนะคะในเรื่องความรักอะโสดไปนะคะใช้ชีวิตอยากจะทำอะไรก็ทำของเขาณเวลาเนี้ยเขามาเจอคุณอะเขาคิดถึงการที่ อยากจะมีคนรักอยากจะมีแฟนนะคะอยากเป็นแฟนกับคุณ อยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ยคือ ทุกอย่างมันผุดขึ้นมาในหัวเขาหมดเลยนะคะในเวลานี้นะ นกว่าตัวคุณเองอะพร้อมที่จะสู้และฟันฝ่า กับคนคนนี้ กับความสัมพันธ์นี้ ไม่ปล่อยอย่างแน่นอนนะคะคุณ คือเวลาคุณรู้สึก กับใครแล้วอะคุณรักมากคุณก็ ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองนะคะ คุณและเขาอะมีความแตกต่างกันมากนะ ต่างกันมากๆแต่เป็นความต่างที่แบบ เข้ากันได้ดีนะคะดึงดูดซึ่งกันและกันนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขายอมคุณมากเขารักคุณมาก นะคะเขารักคุณมากเขาอ่อนโยนกับคุณแม้ว่าบุคลิกของเขาจะเป็นคนที่ดู เย็นชากล้าหาญแข็งแกร่งนะคะแต่จริงๆอ่ะ จิตใจของเขาอ่ะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในกำมือคุณคือเขาแบบเหมือนกับหัวใจเขาอยู่ที่คุณอ่ะ นะคะ The Lover คุณคิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่เรารอคอยมาเสมอเป็นเนื้อคู่ของเราเป็น คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือจักรวาลส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะเขา รู้สึกกลับมาหัวใจสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้นะเขาเริ่มอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งก็เพราะคุณ นะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้อย่างที่นกบอกไปเลยว่า เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้เครื่องมือสื่อสารนะคะผ่านงานเนาะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถรอบด้านมากจริงๆนะคะ คุณเป็นคนที่เขารอคอยอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยู่ไกลกันนะนกมองว่าคนคนนี้คิดถึงการที่เขาอยากจะเดินทางมาเจอคุณ นกว่า จริงๆอ่ะตัวคุณเองอ่ะ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นยังไงอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะคะเหมือนกับ คือเขาอะ ตามใจคุณนะคะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ ตัวคุณเองก็มีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตนะคะมี ความที่แบบอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าตัวเขาเองก็มีสิ่งที่เขา จะต้องทำเนาะการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมสิ่งที่เขาสนใจนะคะ เขามองว่าคุณน่าค้นหานะเป็นคนที่แบบ น่าค้นหาสำหรับเขาเสมอ แล้วตัวเขาเองนะ ดูลึกลับ เขาน่าจะมีอะไร เขาจะเป็นคนที่เก็บความลับเก่งมันอาจจะไม่ใช่แบบ ความลับในทิศทางที่ไม่ดีนะหมายถึงว่าเขาเป็นคนไม่ใช่จะพูดทุกเรื่องให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยคือมีความลับในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแบบว่าทำอะไรลับหลังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะนกมองว่า เขาก็มีแบบเขาเป็นคนไม่ค่อยแบบเอาเรื่องส่วนตัวหรือความลับอะไรอย่างเงี้ยมาพูดนะคะเป็นคนที่มีความลับแล้วกันเนาะ สองถ้วยค่ะคุณรักเขาคุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละนะ เป็นคนที่เราอยากจะ มอบหัวใจให้นะคะ มองว่าต่างคนต่างรู้สึก ต่อกันแล้วแหละนะ แล้วก็ต่อให้คนคนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะในกรณีที่เขาเด็กกว่าคุณเนาะเพราะว่าไพ่ขึ้นมามีโอกาสที่จะเป็นรักต่างวัยได้คุณอาจจะโตกว่าเขาเขาโตกว่าคุณก็ได้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ มีความอบอุ่นปกป้องดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยต่อให้เขาเด็กกว่าเราก็ตาม นะคะ เราอยากให้โอกาสตัวเองนะคะ คือคนคนนี้ทำให้เรา ปลดปล่อยความกลัวต่างๆในอดีตไปซะหมดสิ้นเลยจริงๆนะคะแล้วก็เป็นความรักที่แบบ ต่างคนต่างก็ พร้อมที่จะแบบ ให้โอกาสคุณเจอคนคนนี้คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกแบบ ใจเย็นใจกว้างมากขึ้นให้อภัยผู้อื่นมากขึ้นนะคะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคนรักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราได้เจอคนที่รอคอยแล้วนะคะเนาะ คนคนนี้อยากจะรักแล้วก็ทุ่มเท สิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มากๆนะคะเนี่ย ตัวคุณเองก็ พร้อมมากเลยกับคนคนนี้นะคะ พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์พร้อมที่จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขาเลยนะคะ คุณพร้อมมากนะคะบางท่านบางคนอาจจะมีศาสนาที่แตกต่างกันเนาะ นกบอกว่า เขาก็พร้อมเหมือนกันอย่างที่นกบอกอะว่าคุณทำให้เขาโตขึ้น คุณทำให้เขาเรียนรู้นะคะว่า เนี่ย เหมือนกับเขาอะ โตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ มีความพร้อมมากขึ้นในการที่จะแบบมีแฟนมีคนรักนะคะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นนะคะ นะแล้วก็10ถ้วยอ่ะอุ้ยเขามีความสุขมากที่มีคุณนะคะ บางท่านบางคนอาจจะแบบคุยกับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้เพราะว่ามี ภาพเด็กๆเนาะหรือไม่งั้นก็คือเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะนะเป็น คือตอนนี้คุณทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกมากๆเป็นความรักที่มันแบบ มันล้นออกมามากมายนะคะที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเนาะ2เหรียญนะคะ คือตัวคุณเองอ่ะพร้อมนะคะพร้อมที่จะแบบ ประคองนะคะความสัมพันธ์นี้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพร้อมที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ ปรับตัวเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเราก็เนาะมีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็มาเจอกันเขาอะอยากชัดเจนกับคุณแล้วนะคะอยากชัดเจนกับคุณแล้ว คนคนนี้ ตั้งแต่เจอคุณนะ เขาก็แบบไม่ได้สนใจใครเลยจริงๆนะคือแบบอย่างที่นกบอกไปว่าเขาก็น่าจะมีคนแบบมาชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ย8ดาบของคุณนกมองว่า คุณน่าจะมีความกังวลเหมือนกันนะคะ กังวลคือ1อาจจะแตกต่างกันนะคะ2ก็คือ บุคลิกเขาอาจจะดีหน้าตาดีเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมคือเรามีความกังวล เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้แม้ว่าตัวเราจะมั่นใจว่าเรารักเขาเราอยากจะ ทุ่มเทในความรักครั้งนี้ก็ตามนะคะแต่ อีกใจหนึ่งเราก็กลัวนะคะเรากลัวเหมือนกันว่าการตัดสินใจของเราในครั้งนี้มันจะเป็นการตัดสินใจที่ ผิดพลาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนะบางที นะคะคุณก็คิดเยอะนะ นกว่าเขาอะรักคุณหลงคุณมากนะคะคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีความเก่งในตัวเองอะมีความเพียบพร้อมอะในสายตาเขานะคุณเพอร์เฟกต์มากนะคะ แล้วเขาก็น่าจะแบบทำแต่งานอะนะ ซึ่งตัวคุณเองก็แบบวาดฝันกับความรักครั้งนี้มาก แล้วมองว่า ตัวคุณเองอะค่ะก็มีคนเข้าหาเยอะมีตัวเลือกเยอะบางทีคุณก็แอบคิดนะว่าเอ๊ะการเลือกการตัดสินใจครั้งนี้มันถูกต้องแล้วใช่ไหมสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะบางทีคุณก็แอบคิดเยอะนะ นกว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะแบบ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมากขึ้น มันดีมากขึ้น คุณจะเห็น action จากฝั่งเขามากขึ้นนะคะ เนาะตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่แบบคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ แต่ ทีเนี้ยนะคะนกมองว่า ถ้า คือคุณมีความกังวลเนาะถ้าดูจากหน้าไพ่นะ กังวลเพราะว่าเขาอาจจะอย่างที่บอกอะ เด็กเด็กกว่าเราหรือแบบยังไม่ชัดเจนก็ได้เนาะความสัมพันธ์นี้แต่นกมองว่าคุณก็ยังไม่ไปไหนในช่วงเวลาที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณอะคือในช่วงเวลาที่ยังไม่มีสถานะเนี่ยนะ คุณก็ยังอยู่ตรงนี้แหละคุณกำลังรออยู่ว่าเขาจะสื่อสารกับคุณอย่างไรนะคะนกมองว่าคนคนนี้เขาจะน่ารักกับคุณมากขึ้นเขาจะไม่ดื้อเขาจะไม่แบบทำอะไรตามใจตัวเองขนาดนั้นแล้วนะคะ คุณก็จะเริ่มสบายใจขึ้นเมื่อเขาสม่ำเสมอกับคุณมากขึ้นนะคะ นกมองว่าคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเบาใจสบายใจ นะคะ คุณจะเริ่มที่จะแบบ เชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้ไปเรื่อยๆนะเนี่ย เขาจะ action มากขึ้นนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน คุณพิเศษคุณคู่ควร กับความรักที่ดีอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นไพ่ The Empress น่ะเป็นที่รักที่ปรารถนาอยู่แล้วนะคะแล้วสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณนั่นก็คือความรักที่คู่ควรเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออก อะไรต่างๆนะคะสิ่งที่เขามอบให้กับคุณนะคะนกมองว่าเขาจะพูดบอกรักคุณมากขึ้นแบบ อยู่กับคุณมากขึ้นมาหาคุณบ่อยขึ้นคือแบบ มีความรักที่แสดงออกมากขึ้นน่ะคุณจะเห็นได้นะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ใบนี้ก็คือ อย่างที่เราอ่านไพ่ไปที่บอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช่ไหมในความคิดของคุณน่ะ สุดท้ายอ่ะผลผลิตสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปสิ่งที่คุณทำอ่ะมันกำลังจะ ตอบแทนนะคะให้กับคุณนั่นเองนะ จะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ด้วยกันได้นะคะสำหรับบางท่านบางคน คือเขาอาจจะ มาอยู่ใกล้คุณมากขึ้นคือได้อยู่ใกล้กันหรือว่าแบบได้มาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะคะก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบนะนกมองว่าคือ จะไม่ได้อยู่ห่างไกลกันละสิ้นสุด เรื่องของ ระยะทางระยะห่าง นะคะ คือคงไม่อยากที่จะแบบต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ มีคนที่เป็นม่ายในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เขาจะไม่เปิดใจให้กับใครอีกเลยนะคะเนี่ยนอกจากคุณนะแม้ว่าจะมีใครเข้ามาเขาก็ ไม่เปิดใจนะคะ นกว่าคุณน่ะมีความกังวลในเรื่องของระยะทางจริงๆนะคะถ้าเกิดคุณอยู่ห่างไกลกันคนคนนี้ น่าจะเป็นคนไกลเนาะ เป็นคนไกลเป็นคนที่แบบโปรไฟล์ดีด้วยนะคะคนคนนี้นะ คุณอาจจะแบบว่า มีความกังวล แต่นะคะที่ไพ่ขึ้นมาก็คือมันสิ้นสุดอะ สิ้นสุดทุกอย่างที่แบบ ที่จะเป็น คือปัญหาค่ะคือในเรื่องของระยะทางอะถ้าคุณอยู่ไกลกันอะมันจะได้มาอยู่ใกล้กันละนะคะ ก็จะไม่มี ความรู้สึกที่แบบ เฮ้ยอยากจะถอดใจในความสัมพันธ์นี้หรือว่ารู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มันจะไม่มีแล้วนะคะเนี่ยคุณจะรู้สึก มั่นคงคุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขานะ หนึ่งไม้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่ดี ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ หรือคนคนนี้ก็จะทำให้คุณได้เจอโอกาสดีๆด้วยนะคะ เนี่ยคุณพร้อมที่จะแบบมอบหัวใจทั้งหมดของคุณให้กับเขาอะค่ะ คุณมั่นใจในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะ คนคนนี้อย่างที่บอกว่าน่าจะมีบาดแผลในอดีตเขาพร้อมที่จะให้โอกาสหัวใจตัวเองแล้วนะคะสำหรับความรักครั้งนี้นะคุณก็มั่นใจกับความรักครั้งนี้มากขึ้น เนี่ยจากคนที่แบบ คือ จากคนที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องความรักแล้วนะคะพอมาเจอคนคนนี้นะ ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นเนาะ แล้วนะคะในเรื่องของ ระยะทางน่าจะแบบ เนี่ยจะไม่มีอีกแล้วอะไอ้ที่แบบน้อยใจกันอะน้อยใจโชคชะตาก็ได้นะที่แบบว่า เรามีคนรักเราก็ต้องอยู่ห่างไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีความแบบ สนิทแนบแน่นกันมากขึ้นได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นนะคะ นะจะมีความรู้สึกแบบ คลั่งรักเกิดขึ้นนะคะระหว่างคุณและเขานะคะ ไพ่หมดแล้วนะคะทุกคนเขาจะแบบหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆนะ แม้ว่าจะมีงานยุ่งมีปัญหาอะไรนะคะ คุณทั้งคู่ก็จะหาเวลาที่จะอยู่ด้วยกันนะคะเนี่ยโอ้พลังงานขึ้นมาดีมากเลยนะ คือยังไงก็แบบจะต้องมีเวลาที่จะแบบ มีเวลาส่วนตัวร่วมกันอะที่จะได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะหน้าที่ก็ต้องทำนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเราก็มีเวลาที่จะให้คนรักเช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิป relationship ของเราในวันนี้นะคะ อาจจะยาวนิดนึงเนาะ หวังว่า คุณจะได้ ข้อความดีๆนะคะ จากการอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ คือคุณอาจจะคบกับเขาอยู่แล้ว คุณจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปในทิศทางไหน มันเป็นแบบที่เราคิดไหมนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรดีๆจากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ